สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี หกเจ็ด นะครับผม สำหรับสามรัฐนะครับผมงวดที่แล้ว งวดที่แล้วผมให้เก้านะ ผมเน้นอังกฤษแล้วก็เยอรมันนะครับผม ผมเน้นอังกฤษเนาะ <coughs> รัสเซียนะครับผม สอง เก้า หนึ่ง หก หก อ่ะ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะ เป็นตัวกัน อังกฤษนะครับผม ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้า ห้า เป็นตัวเน้นนะ ตรงๆเลยนะ เยอรมันไม่มานะครับผม สี่ เจ็ด แปด ห้า สาม อ่ะสำหรับสามรัฐนะครับผม สำหรับสามรัฐนะ ถ้าหลุดวันไหน ผมไม่ได้ทำต่อแล้วนะ ไม่ได้ทำต่อแล้วนะครับผมสำหรับสามรัฐนะ เลิกลากันไปแล้ว ถ้าหลุดนะ ถ้าหลุดแล้วไม่ไม่ได้ทำเลย ก็ จะพูดยังไงดี เอ่อ ไม่ใช่ว่าหวยไม่เข้านะ หวยก็เข้านะครับผม แต่ว่า แต่ว่าคนไม่ค่อยสนใจนะ เข้าดีนะสามรัฐนะ แต่ว่าคนไม่ค่อยสนใจก็เลย ก็เลยจะไม่ทำแล้วครับผมนะ ถ้าหลุดแล้วไม่ทำเลย สามรัฐก็เข้าดี หุ้นห้างเส็งนะ หุ้นห้างเส็งก็เข้าดี แต่ว่าคนไม่ค่อยดูก็เลิกทำ คนไม่ค่อยสนใจก็เลิกทำครับผม ว่าจะไปทำอ่าลาวสตาร์ไหม อืมลาวสตาร์เนาะ หรือว่าจะดาวโจนสตาร์ดี อ่ะ มาดูของวันนี้ครับผม หุ้นสามรัฐนะครับผมวันนี้เด่นก็คิดว่า ก็ก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นเก้าอีกนะครับผมนะ เก้าอีกนี่แหละ ก็จะมี ก็จะมีเก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก ตัวกันนะครับก็จะมีเก้า ห้า แล้วก็เก้า หนึ่ง วันที่ยี่สิบเอ็ด อ่าขอเน้นอังกฤษนะครับผมอังกฤษกับเยอรมันนะ อังกฤษกับเยอรมันตัวเน้นก็จะมี เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า สี่ เก้า เจ็ด แล้วก็เก้า หกนะครับผมนะก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับสามรัฐ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะ อ่ะก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ ถ้าใครตามก็ขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ